สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาเรียนรู้พระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ วันนี้ก็จะสอน เทคนิคการดู พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพระที่ขึ้นกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย นะครับ คราบกุเขาก็จะมีธรรมชาติความเก่า ปรากฏอยู่ที่ผิวของพระไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังและก็ขอบด้านข้างนะครับ ลักษณะแม่พิมพ์ทรงของพระก็จะมี แตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งในบันทึกของหลวงปู่คำ แห่งวัดอรุณนะครับ มีบันทึกบอกไว้นะครับว่าแม่พิมพ์นี้เนี่ยมีสร้างค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่ง ท่านก็จด บันทึกหรือบอกเล่าเขียนบอกเล่าในตำราของท่านอาจารย์ชแลมไว้นะครับ ว่า พิมพ์นี้เนี่ยสร้างหรือว่ามีบล็อกประมาณ ยี่สิบ แม่พิมพ์ขึ้นไปนะครับ แตกหักไม่นับนะครับ นั่นหมายความว่าแม่พิมพ์เนี่ย ในยุคสมัยเก่านะครับ คำว่าแตกหักไม่นับนี่หมายความว่าพระเนี่ยก็มีการกด พิมพ์ตลอดนะครับ หรือว่ามีการแกะแม่พิมพ์ขึ้นมา ชดเชยกับแม่พิมพ์ที่แตกหักคำว่าแตกหักก็น่าจะเกิดจาก การกดพระแล้วก็บล็อกแม่พิมพ์ที่แกะน่าจะเป็นไม้นะครับ ก็เลยมีการชำรุดแตกหักระหว่างการกดพระ นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ทำให้เราเข้าใจ หัวข้อหรือว่า จุดสำคัญในแม่พิมพ์ เพราะนั้นเราจะไปยึดแม่พิมพ์เป็นหลัก ในการพิจารณาพระสมเด็จ บางพรหมอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ทีนี้เรามาดู เนื้อหาหรือว่าคราบกุ ของพระนะครับ ว่า เราจะดูยังไงวิเคราะห์ยังไงนะครับ ว่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมแท้เก่าถึงยุคนะครับ หลักง่ายๆนะครับ ถ้าเราดูพระ สมเด็จหรือว่าพระแท้นะครับ เราต้องดูธรรมชาติหรือโครงสร้างของ คราบกุ นะครับ ให้เข้าใจในจุดที่ ของปลอมทำไม่ได้นะครับ ของปลอมทำไม่ได้ทำไม่ได้ในจุดไหนบ้างเราก็ต้องพิจารณาดูนะครับ อย่างคราบพวกนี้นะครับ เวลาเราลงกล้อง ดูคราบดูการงอกของคราบนะครับ แล้วก็ ในคราบกุเนี่ยมีการทับซ้อนหรือว่ามีการงอกเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งคราบ ขึ้นไปนะครับ เราจะต้องดูหรือว่าเราจะต้องทำความเข้าใจในจุดนี้ด้วยและคราบกุจะต้องมีลักษณะแห้ง นะครับทีนี้เราก็จะต้องดูพิมพ์ทรงประกอบ นะครับ อย่างพิมพ์นี้นะครับมีการตัด เส้นบังคับพิมพ์นะครับตรงบริเวณ ตรง ตามตำราที่ระบุไว้คือด้านนี้จะมีลักษณะเส้นบังคับ เอ่อเส้นกรอบ บังคับพิมพ์เนี่ยจะแคบฝ่าด้านนี้จะมีเส้นกรอบบังคับพิมพ์เนี่ยยาวลงมาถึงตรงนี้นะครับลักษณะการวางมือหรือการ ทิ้งมือของพระ แบบนี้นะครับก็จะมีลักษณะคล้ายกับพิมพ์ใหญ่ นะครับแล้วก็ส่วนที่คำว่าเป็นพิมพ์เส้นด้ายก็คือว่าทุกสัดส่วนของพระจะมีลักษณะเรียวเล็ก ไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเกศนะครับ แขนเส้นซุ้มแล้วก็ฐานทั้งสามนะครับแล้วก็ตรง ฐานล่างสุดเขาจะมีการแกะเป็นร่อง คราบกุจะเป็นคราบแคลเซียมนะครับถ้าเราใช้มือจิกเล็บจิกลงไปเนี่ยเขาก็จะมีการแตก หลุดออกมาได้นะครับถ้าใครบอกว่าคราบกุล้างยังไงก็ล้างไม่ออกหรือว่าแกะ ยังไงต้องใช้ เครื่องมือขูดออกไอ้ตรงนี้ก็ ยังไม่ถูกต้องทั้งหมดคราบจะออกได้ในจุดที่ เขา เป็นแคลเซียมพวกนี้เป็นหินปูนนะครับเขาไม่ได้เป็นเหล็กหรือว่าไม่ได้เป็น พลาสติกใดๆนะครับคราบพวกนี้เป็นหินปูน นะครับถ้าคราบที่เป็นลักษณะคล้ายหินปูนเนี่ยเขามีความแข็ง ในความแข็งเขาก็จะมีความเปราะ ให้เราเห็นอย่างคราบด้านหลังอันนี้เห็นไหมฮะคราบดูง่ายๆคราบต้องแห้ง นะครับและไม่มีกลิ่น แล้วก็เนื้อของพระเนี่ยจะมีลักษณะแกร่งนะครับแล้วก็จะมีผิวที่แห้งนะครับแล้วก็จะมีคราบเนี่ยซ้อนคราบ กันอยู่นะครับเพราะว่าในพระ สมเด็จเนี่ยในคราบกุ จะไม่มีการคราบเนี่ยมันจะไม่งอก ในลักษณะที่พร้อมกันนะครับเขาจะค่อยๆงอกทีละจุดทีละจุดนะครับเพราะนั้นจุดที่งอกก่อนเนี่ยเราต้องสังเกตดูคราบของเขาหรือว่า ธรรมชาติของเขานะครับจะมีความเข้มความอ่อน ความ แข็งนะครับแตกต่างกันไป ซึ่งจุดนี้นะครับเราจะต้องศึกษาเรียนรู้จาก ของแท้นะครับ แล้วเราจะเข้าใจเวลาเราดูคราบกุนะครับเราก็จะต้องดูแม่พิมพ์ประกอบนะครับดูแม่พิมพ์ประกอบเราก็จะต้องดูเนื้อหา ผิวธรรมชาติของปูนเก่าประกอบไปพร้อมๆกัน เราจึงจะเข้าใจในพระ เอ่อสมเด็จ บางขุนพรหมได้นะครับอันนี้คือหลักง่ายๆนะครับอย่างสองพระพระสององค์นี้คราบเขาก็จะแตกต่างกันเห็นไหมฮะถ้าเราเห็นคราบที่เป็นสีน้ำตาลแห้งๆเนี่ยสีเข้มๆเหมือนคล้ายกับสีของน้ำผึ้งนะครับมันก็เป็นคราบของ น้ำมันตังอิ้วนะครับที่เขาปรากฏทีนี้เราดูพระองค์นี้เราจะเห็นพระเกศเนี่ยองค์นี้ชัดเห็นไหมฮะ แล้วก็การทิ้งมือหรือว่าการวางมือเนี่ยเขาก็จะแตกต่างกับพระองค์นี้นั่นหมายความว่าเขาคนละบล็อกกันนะครับเขาคนละบล็อกแม่พิมพ์ทีนี้ธรรมชาติของพระเนี่ยเขาก็จะไม่หนีหรือว่าจะไม่ได้แตกต่างกันมากอย่างพระองค์นี้เนี่ยเขาจะมีคราบเป็นลักษณะเป็นแผ่น ก็แสดงว่าพระองค์นี้ ตอนแรกเนี่ยครับเขาเป็นพระที่จมอยู่ในน้ำนะครับการเกิดคราบในลักษณะแบบนี้คือคราบที่เขา เกิดขึ้น ใต้น้ำนะครับก็คือคราบพวกนี้เวลาน้ำลดแห้งลงไปเนี่ย ตัวตะกันปูนแคลเซียมเนี่ยที่เขาลอยอยู่บนผิวน้ำนะครับเขาก็จะมา คุมบนผิวพระแบบนี้แทนนะครับอันนี้พระองค์นี้ก็จะดูสวยแล้วก็มีความเก่าแล้วก็มีการงอกทับซ้อนกันค่อนข้างจะเยอะกว่า องค์แรกหน่อยเห็นไหม อันนี้ลักษณะ พิมพ์ละพิมพ์ก็จะมีความแตกต่างกัน อย่างชัดเจน ซึ่งเวลาเราดูพระเนี่ยเราก็จะดูเอ่อตรงจุด ของผิวพระด้วยนะครับขอบด้านข้างก็จะมีลักษณะ การเกิดคราบที่ คุมผิวทั้งหมดเลยเห็นไหมฮะ ซึ่งลักษณะการเกิดคราบในลักษณะแบบนี้นะครับ มันทำให้เราสันนิษฐานหรือว่า วิเคราะห์พระได้ค่อนข้างจะ ง่ายนะครับ อันนี้คือขอบด้านข้าง อันนี้ผิวที่เขากระเทาะเห็นไหมฮะ เวลาเราดูพระนะครับถ้าเราเจอผิวรอยกระเทาะเนี่ยถือว่าเราโชคดีนะครับเราได้เรียนรู้เราได้วิเคราะห์ว่าไอ้รอยกระเทาะตรงนี้นะครับถ้าเราเห็นเนื้อในเป็นเนื้อที่ เหมือนพระทำใหม่หรือว่าเป็น เนื้อปูนปลาสเตอร์นะครับเราก็จะ วิเคราะห์ไปอีกอย่างหนึ่งแต่ถ้าเราเจอเนื้อแบบนี้นี่ถือว่าเป็นเนื้อเขาเรียก เนื้อก้านมะลินะครับเนื้อก้านมะลิก็คือเป็นเนื้อลักษณะที่มีลักษณะสีขาวนะครับแล้วก็อมเขียว เขียวออกเทาๆนะครับคือลักษณะเนื้อแท้ของพระสมเด็จบางขุนพรหมอันนี้ก็จะเป็นคราบกุ ขอบด้านข้างของพระก็สำคัญนะครับขอบด้านข้างถ้าเป็นพระแท้นะครับขอบด้านข้างเขาจะมีลักษณะการแกะที่ไม่เท่ากันนะครับตรงจุดนี้นะครับเขาจะมีลักษณะอวบใหญ่หรือว่าหนากว่าด้านบนเห็นไหมฮะ อันนี้คือพระแท้ที่เขาแกะ ด้านนี้ก็จะมีลักษณะ แตกต่างกับอีกด้านหนึ่ง ซึ่ง เราก็จะต้องเรียนรู้ ดูธรรมชาติดูพิมพ์ทรงดูเนื้อหา ในจุดนี้ผมสอนอธิบายครบหมดนะครับทุกจุดไม่ว่าจุดไหนก็แล้วแต่นะครับเกี่ยวกับพระ สมเด็จเนี่ยผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังให้เข้าใจนะครับว่า เวลาคนถามนะครับว่าพระสมเด็จแท้เนี่ยสมควรจะต้องดูหรือว่าพิจารณาตรงไหนบ้างนะครับพระแท้ต้องพิจารณาตรงพิมพ์นะครับ พิมพ์เนื้อหามวลสารนะครับถ้าเราไม่เห็นเนื้อหามวลสารเราก็พิจารณาที่คาบกุนะครับ การเรียนรู้ทั้งสามอย่างเนี่ยแล้วเอามาผสมกันนะครับเอามาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับเอามา ทำความเข้าใจ ร่วมกันนะครับว่าแบบนี้สมควรจะเป็นพระแท้เพราะ หนึ่ง สอง สามนะครับหรือไม่ก็อ่าอย่างนี้เนี่ยเขาไม่ใช่พระแท้นะครับหนึ่ง สอง สามเราให้เหตุผลได้นะครับว่าคือพิมพ์ ของเขายังไม่ถูกต้องนะครับ เนื้อหาหรือธรรมชาติความเก่าของพระนะครับยังไม่ถึงเนื้อฟ้ามหรือว่าเนื้อไม่มีความแก่ง นะครับเนื้อไม่มีความเก่าตรงนี้เนี่ยเราจะวิเคราะห์ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับวันนี้ก็เรียนรู้ประมาณเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะครับก็จบสำหรับการเรียนรู้ใน ในวันนี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเนี่ยก็จะมีพระ ที่ ขึ้นกุเมื่อปี สองพันห้าร้อย เนี่ยทยอยเข้ามาให้ทุกคนได้ <coughs> เรียนรู้กันก็จะพยายามทำวิดีโอพวกนี้ออกมาสอนเรื่อยๆนะครับก็หวังว่า วิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาใหม่หรือคนที่เรียนรู้ สนใจเกี่ยวกับพระสมเด็จใหม่ๆนะครับแล้วก็คนที่เรียนรู้แล้วยังไม่มีการพัฒนาไปไหนเนี่ยลองฟังคลิปนี้ดูนะครับแล้วเอาไปต่อยอด กับความรู้กับพระของท่านดูนะครับถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถาม หรือว่าทักเข้ามาคุยได้นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ